สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์รันสกุลศิลจิตนะครับ หรือว่าหมอรัน สัตวแพทย์ประจำศูนย์โรคอายุรกรรม โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อครับ ทุกคนคงจะรู้จักโรคเบาหวานกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ทราบไหมครับว่าโรคนี้ไม่ได้สามารถเกิดขึ้นในคนเท่านั้น ในสุนัขและแมวก็สามารถเป็นโรคนี้ได้เช่นกัน โดยวันนี้เรามีสี่คำถามมาฝากเกี่ยวกับโรคเบาหวานกันนะครับ โรคเบาหวานคือสภาวะที่ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเกิดได้จากการที่ร่างกายไม่สามารถผลิตอินซูลินได้เพียงพอ หรือมีภาวะดื้อต่ออินซูลินครับ ทั้งสุนัขและแมวสามารถเป็นโรคเบาหวานได้ทั้งคู่นะครับ แต่ในสุนัขเพศเมียจะมีโอกาสเป็นโรคเบาหวานได้มากกว่าเพศผู้ถึงสองเท่านะครับ ส่วนในแมวเพศผู้ที่อ้วนก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานได้กว่าแมวเพศเมียครับ ถ้าหากสัตว์เลี้ยงเริ่มมีอาการดังต่อไปนี้นะครับ เช่น กินน้ำเยอะ ปัสสาวะเยอะ กินอาหารเยอะ น้ำหนักตัวลด อ่อนแรง ให้รีบพาน้องๆมาพบคุณหมอได้เลยครับ สำหรับสายพันธุ์ของน้องหมาที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานนะครับ ได้แก่ Miniature Poodles Dachshund Miniature Schnauzer นะครับ Beagle Golden Retriever Labrador Retriever แล้วก็ Samoyed นะครับ ส่วนสำหรับน้องแมวได้แก่สายพันธุ์ Burmese Russian Blue Norwegian Forest Cat นะครับ Abyssinian แล้วก็ Tonkinese ครับ สำหรับใครนะครับที่สงสัยว่าสุนัขหรือแมวจะมีภาวะโรคเบาหวานนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจได้ที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อทุกสาขานะครับ